มันถือกันตีครับนี่พี่น้อง อุ้ยปลาไหลไงตัวนี้ อุ้ยมึงครับ เอา นี่เบ็ดกออยู่ทั้งข้าง เอากินแบบใดนี่ เบิ่งครับผม นี่ปลาแปลกครับพี่น้อง เบิ่งครับผม ปลาขาวอีไทยครับอู้ย ชาวบ้านผมไม่ค่อยมีเลยนี่ เมื่อครับผม ปลาขาวอีไทย โอ้งามแท้อยู่แต่น้ำมูลน้ำอย่างเด็ดมาแล้ว ใช่ไหม โอ้ปลาคอ อืมตัวงามอยู่พี่น้อง
ใส่ไปทางใด
สวัสดีครับใส่ไปนี่แล้วนี่ มาเจอกันอีกแล้วครับผมคลิปใส่เบ็ด เข่าผู้ใดคืองามแต่ นั่นแหละคือตัด
ผมนับนี้เพิ่นให้ตัดเอา
โอ้ หัวหลายตัวเตี๋ย
ตัดโป่งไม้ที่เพิ่นทั้งหยาเข้าผสมกันเจ้า
โอ้
ตัดโป่งไม้ที่
ไปลองเบิ่งก่อนนาย
ไปไปไป
โอ้สันตัว โอ้ยลงไหมยากยาก มาครับผม ไม้นี่ เคยมาใส่แล้วแต่โดนเติบแล้ว มื่อนี้มา มาใหม่ เหมือนเดิมครับไส้เดือน โยนลงไปเลย ลองหมายหกมั้งครับ จะถือว่า ใส่ต้นไม้โล่งๆหลาย ชึบ โอ้ย ทุลักทุเล กาวาสิบ่ลงน้ำครับมื้อนี้ อืออืออือโอ้ว่าสิบ่ลงน้ำ ลงคือเก่าแล้วครับผม โอ้น้ำลึก หลังสุดท้ายครับผม เรียบร้อย พูน นี่ครับสุดหลังเลย ไม้แหน่หลายๆ ถ้ามึงสิเป็นจั่งใดครับผม สิคือบ่ ล่าสุดใส่อยู่ฝั่งพุ่นได้ปลาไหลตัวหนึ่ง เมื่อนั้น แล้วก็อีกโดนเลยครับบ่มา หัวจะมานี่แหละครับ ไปมื้อเช้าเจอกันพี่น้อง ไปครับผม สวีดัสสวัสดีตอนเช้าๆครับผม โอ้ยทางลงก็ลงยากเลย มาลุ้นกัน สิได้พ่อโตบ่ พี่น้อง เบ็ดโฟม ไม้นี้ คือเก่าอยู่
ว่าดึงว่าอย่างเนาะโอ้ยซื่อๆอยู่ครับปลาบ่หลายไม้นี่มันถือกันตีครับนี่พี่น้องโอ้ยปลาไหลไงตัวนี้โอ้ยมึงครับโอ้ยมาแล้วครับหนึ่งแต้มเฮ้ยที่เกาะอยู่ทั้งขางมันครับเอานี่เบ็ดเกาะอยู่ทั้งขางเอากินแบบใดนี่เบิ่งครับผมเรียกหัวแต่เบิ่งครับผมไม่ได้กอโตครับกอข้างฮันหนึ่งแต้มมาแล้วที่หาเครื่องได้ครับเนี่ยไปพี่น้องเดี๋ยวถือไข่เมืองอีกครับเมืองในปลาบูครับผม ตัวที่สอง กินบ่เลิก เอาบูหน่อย วานบ่ถือ โอ้ยหมานี่ หลังนั้นมันถือเลยครับ เป็นดินดิน โอ้หลังคน อัน ถือว่าครับหลังนี่ มันดิ่นไหม คือล้มพัดอยู่ที มันลากไปไกลเลยครับนี่ โอ้บ่ถือ มีหลังนั้นโฟมจมเลยครับ ไม่พี่น้อง โฟมจมอยู่ใต้น้ำเลยครับ เออมันต้องแบบนี้ได้ไหม ก็ได้รุ่น ไอ้ไหลแท้แบบนี้ มึงโฟม พูดนะ ใต้น้ำเลยครับ เอา ขึ้นมาง่ายจ้ะ โอ้ หลุด อ้าวเว้ยหลุด ดึงโฟมลงบักอย่างค่ะ ว่าถือแล้วนี่ไหม เมืองหลังนี่พี่น้อง ดึงลงไปบักอย่างหักเกือบหาบ่เห็น หาโฟมบ่เห็นพี่น้องเขาจะถือบ่ นี่ครับ นี่โฟมเฮา โอ้ย บ่อยู่ อหย่างวะ เป็นจั่งซี้ครับ ปลาหยังน้อ บ่อยู่ครับ ปลาสิถูกไหม ใกล้หมดละ ได้ปลาแปลกครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาขาวอีไทยครับอู้ย แถวบ้านผมบ่ค่อยมีเลยนี่ เมื่อครับผม ปลาขาวอีไทย โอ้งามแท้อยู่แต่น้ำมูลน้ำหยังได้เลย น่าสิมาตามน้ำท่วมปีกายเลย สิ่งแซ่บ น้อยโพด ปลาขาวอีไทย ฮะอีบ่ขี้หลัง ไม่หลังนี่ก็ห้อยดึงมาคัก ตายหลังอยู่ด้วยครับมื้อนี้ ห้อยดึงมาคักนี่ นี่ ดึงตัวจมน้ำไปแล้ว โอ้ยบ่อยู่ บ่อยู่อีกแล้วครับ อีหยังวะ อะไรเนี่ย หลุดหมด ผมคือเงิดจ้ะล่ะ แล้วมึงไปจนหมดเลยครับ ไม่ถูก อึ๊บ เวท โฟมจมตั้งหลายหลังบ่ถือเงือดเลย เอาหลังนั้นถือครับผม ดินยน เฮ้ย
ดิ้นบ่แห้ง บ่รู้ปลาหยัง แต้มที่ สี่ มาแล้ว ใช่ปะ โอ้ปลาคอ อืมตัวงามอยู่พี่น้อง ปลาคอไหม นะ สวยอยู่ สุดท้าย หมดแล้ว ไม่ถูก <coughs> สุดท้าย หมากะหาย พี่น้องตัวนี้ หมายังหาย เอา บ่ไร ได้ปลาหลายชนิดเลยพี่น้องวันนี้ มึง ปลาขาวอีไทยครับผม ของแปลกบ่ค่อยบ่เคยได้เห็นเทีย ปลาไหล โอ้ตัวงามเลยเลยพี่น้องปลาไหลนี่ ปลาบู ปิ่งคู่กันพอดีแหละ ปลาคอเอาไปป่นพอดีครับ นี่เห็นไหน สี่แต้ม พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องครับบ่ได้หลาย พอได้อยู่พอได้กิน นี่แหละนี่ของแซ่บเลยนี่ปิ้งปลานี่ น้อยโพดปลาขาวอีไทยบ่ค่อยมีในบ้านผม มันอยู่ไก่มูล ที่ว่าหายาก อ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครับ บ่ผ่านจักเที่ยปลาไหลไม้นี่ พอได้อยู่ได้กิน อาจสิบ่ได้หลาย ไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้อง แจ๋วอยู่สี่แต้ม